ผมจะกล่าวว่า บอกกล่าวก่อนว่าเดี๋ยวก็จะมี เชิญท่านผู้ใหญ่ปัญญาบ้านอุดมนะครับมาเปิดกลวยแล้วนะครับก็จะให้ หลวงพ่อ จุดเทียนส่งต่อนะฮะส่งต่อให้กับท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเสร็จแล้วก็มาร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีตามด้วยเพลงสดุดีมหาราชานะครับเมื่อเสร็จแล้วก็มาร่วมปล่อยปลาเพื่อเป็น เสด็จพระราชกุศลจำนวนหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมื่อเสร็จแล้วก็มาร่วมปล่อยปลาเพื่อเป็นเสด็จพระราช เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปัญญาบ้านอุดมนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทวัดเจริญสุขารามบางไผ่เตี้ย โดยพระครูสาครสุธรรมาภรณ์เจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะสงฆ์ กรรมการกำนัน ผู้ใหญ่บ้านอบต และชาวบ้านบางไผ่เตี้ยวันคล้าย ประสบนิกรทั้งปวงต่างปลาบปลื้มปิติยินดี ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ขอพระสยามเทวาธิราช ปกปักรักษาพระองค์ท่าน ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวง ขอองค์ ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน ยอกร น้อมบังคมก้มกราบบาท มหาราชจอมบดินทร์ปริ่งสยาม ห้าธันวา สุภฤกษ์เบิกฟ้างาม ทุกเขตคามแซ่ซ้องถวายชัย เฉลิมพระชนพรรษามหาสวัสดิ์ ขอเทพไทยที่ปกป้องรัฐทุกสมัย น้อมปกปักพ่อหลวงปวงของไทย เปี่ยมพระพลานามัยไปชั่วกาล ด้วยพระมหาบารมีที่ล้นเกล้า ขอพระพุทธเจ้าขอลองลากพระบาทผ่าน ด้วยยินดีมิปล่อยใจใฝ่ทางมาร สมัครสมานและรู้อยู่พอเพียง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับแล้วก็ส่วนที่นั่งด้านหลัง เพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับจุดเทียนก่อน เจ้าที่ยังครับเดี๋ยวรอคำสั่งนะครับก่อนอย่าเพิ่งเปิด แล้วพวกเราก็มาร้องเพลงร่วมกันนะ เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนนะครับแต่ยังไม่เปิดนะรอคำสั่งก่อน ให้จุดเทียนพร้อมกันทุก
พระเจ้า
คนนะครับ
เอามาโนลาศีลการ โอสะบนนิพพานบุญจากกิเลส เย็นศีลาภาพาบริบาล คนพระบุญพระรักษา ห่วงป่าชาเป็นสุขจงสลิด ดัง วังพระหาฤทัย สุขสุขสัตว์ไว้ชัยชัยโย เดชะองค์พระ ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประช ชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนา บารมีจากนี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันบัลลังก์ เป็นบุญญาสมสง่าบารมี เดชะองค์สมบัติ ภูมิพลผู้บุญ บารมีสักขีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา มหาราชินี
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ โย โย โยโยโย
หนึ่งร้อยเก้ากิโลนะครับเพื่อ